มากินข้าวเช้านำกันค่ะ มื้อนี้ กินข้าวเหนียวมื้อนี้ออกจากข้าวต้มมากินข้าวเหนียวจักคาบก่อนเพราะว่าอยากข้าวเหนียวหลาย แล้วก็มื้อนี้มีตำบักขามก่อนสิอยาก มื้อนี้น้ำพริกคือตำบักขามค่ะ ตำบักขาม แล้วก็ไข่ ขั่วไข่ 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 ขั่วไข่ห้าหน่วย ผัดผักค่ะ ผัดผักกันจอง มื้อนี้กินข้าวเหนียว มื้อนี้กินข้าวเหนียว มากินข้าวเหนียวนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ แต่ว่าหั้งสิบ่กินหลาย เพราะว่ามันอยากเดะ กินข้าวต้มหลายมื้อแล้วมันอยากข้าวเหนียว แต่ว่าอย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ช้อนกลางเรากินบ่เบิดดอก เราต้อง ช้อนกลาง ช้อนกลาง อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ช้อนกลาง ช้อนกลาง ล้างมือทุกครั้ง ช้อนกลาง ล้างมือทุกครั้ง ขั่วไข่ใส่หอม ใส่กระเทียม
เกาะยักษ์สันในจังหวัดพังงาใต้ วัน
กินข้าวต้มหลาย
นี้มีแพะพิเศษที่ไม่สามารถพบได้ที่ไหนอีกแล้ว
มื้ออยากข้าวเหนียว
โยมแบ เบ โยมแบเอ้ยเบ
กับข้าวพวกนี้กินกับข้าวสวยกับข้าวต้มบ่แซ่บ
เบ โยมแบนี่แปลว่าอะไรครับ
ต้องกินกับข้าวเหนียว
ครับ
เอาเดี๋ยวก่อนนะครับนี่คือรหัสลับสำหรับแพะอย่างนั้นเหรอ
โยมแบก็คือเรียกให้มานะครับ มันเลยเป็นรหัสลับครับโยมแบ
แต่ทว่า
โยมแบเอ้ย
ที่น่าตกใจก็คือฝูงแพะตอบรับเสียงของเขาครับ
โยมแบ
เขาคนนี้ก็คือผู้เชี่ยวชาญเรื่องแพะกว่า 30 ปี คุณอิงด็อกอิวนั่นเองครับ
โยมแบ โยมแบ แบ แบ แพะมาก็มีการกินอยู่นะครับในเกาะยักษ์สันเนี่ยมีสมุนไพรเยอะครับเยอะมาก ดังนั้นแล้วรสชาติจึงเทียบไม่ได้กับบนบกหรอกครับ
เกาะที่มีสมุนไพรเติบโตถึง 129 ชนิดนั่นคือเกาะยักษ์สัน
ตำส้มบักขามแซ่บแซ่บ
สิ่งรับประกันสุขภาพที่เติบโตบนเกาะสมุนไพรแห่งนี้ก็คือแพะดำเกาะยักษ์สันนั่นเองครับ
อยากกินแต่โดนแล้ว
แล้วสมุนไพรที่ทำให้มันมีมูลค่ามันคืออะไรกันแน่
กินกับข้าวเหนียวแซ่บแซ่บ
เมื่อมองดูแล้วไม่ว่าจะเป็นหญ้าตรงนั้นหรือตรงนู้นก็ดูไม่มีอะไรพิเศษเลยแพ้ตอนนั่นเอง
โอ้หาเจอตรงนี้ครับ
สิ่งที่เขาตามหามันคืออะไรกันแน่
อาหารทุกมื้ออย่า ขาดผักเด้อค่ะเด้อ
แล้วนี่กำลังทำอะไรอยู่ล่ะครับ
เอามาลวกก็ได้มาเฮ็ดจั่งใดก็ได้
ดูสิครับตัวใหญ่เลย
ครับ
<laughs>
สมุนไพรที่ศักดิ์สิทธิ์ตามคำเล่าค่ะ และสิ่งที่เขายื่นให้ต่อจากนั้น
นี่คือหญ้าแพะกินครับมันเป็นสมุนไพรนะครับเป็นเสริมสมรรถภาพครับอันนี้ดีนะครับ เยี่ยมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ แพะก็ต้องเสริมด้วยเหรอครับ
แน่นอนสิครับตัวผู้ก็ต้องรับมือตัวเมีย50ตัวนะกินแล้วมันแรงดี
อ๋อ
นี่ของดีนะครับ
อ่อนก่อนนั่นติดข้าวเหนียว
กินแล้วปึงปังเลยนะครับอันนี้
ข้าวเจ้ากินบ่แซ่บ แต่ว่า
อ๋อ
ก็เลยมางดเบิ่งเดือนนี้
ของดีนี่เองนะคะ
แต่ว่างดไป
แล้วสมุนไพรที่เลือกเฟ้นให้กับเจ้าแพะคืออันไหน
หลายมื้อแล้ว หิวตั่วบัดทีนี้ กินมื้อนี้แล้ว ต่อไปจั่งสิกินข้าวต้ม
สิ่งที่ขุดขึ้นมาอย่างระมัดระวังและกลัวว่ารากมันจะขาดก็คือ
เป็นยาบำรุงครับ หลังเสียมียาบำรุงนะครับ มันสามารถขยายออกไปได้แต่ถ้าฝูงแพะกินไปจะขยายไม่ได้แล้วอันนี้แหละครับ
แซ่บๆค่ะ มักตำบักขาม
หลังจากนั้น
มีแพะกำลังขึ้นมาครับ
ตำบักต้อง
อันนี้ครับ
ไหนครับไหน
ครับ
ตำ
ฝูงแพะที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างน่ากลัวหลังจากที่เขาขุดศพ
ตำลูกยอแหม กินกับข้าวแซ่บแซ่บจ้ะ
เอาละครับ แล้วมันกำลังหิวก็ไปหาอะไรกินนะครับ
แพะที่เล็มกินสมุนไพรจนอิ่มหนำสำราญตลอดครึ่งวัน
กินหลายบ่ได้ดอกข้าวเหนียว
พวกมันกลับเข้าคอกด้วยความอารมณ์ดี
หมอห้าม กินมื้อละปั้น
อาจพอได้เล่นสนุกและกินอิ่มฝีเท้าจึงคล่องแคล่ว โอ้โอ้แต่ว่าอะไรเนี่ยเขาอยู่ภายในคอกเหรอเนี่ย
แต่ปานนี้น้ำตาลก็หลาย
แพะมันจะไม่ชอบความชื้นครับผมก็เลยสร้างบ้านบนชั้นสองให้มันซะเลยครับเหมือนโรงแรมครับเนี่ย สบายกว่าผมอีกครับ
ที่ต้องสร้างชั้นสองก็เป็นเพราะว่ากลัวว่ามันจะเหยียบโดนดินเปียกค่ะ แพะดำบนเกาะยักษ์ชันที่เติบโตอย่างดีมีเอก